ทางกระทรวงก็ยอมรับว่า AI นั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วในโลกปัจจุบัน การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ AI จะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ภาครัฐจะได้ประโยชน์จากการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความรวดเร็วประหยัดเวลา ภาคเอกชน ผมคิดว่าจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่สตาร์ทอัพ ถ้าสามารถนะครับใช้ประโยชน์อย่าง AI แล้วก็สามารถก้าวเข้าสู่ความเป็น New S Curve ได้ สามารถเติบโตขึ้นเป็นยูนิคอร์นได้ในอนาคต ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ผมคิดว่า AI จะช่วยทำให้งานตรงนี้สำเร็จขึ้นมาได้ ท่านผู้บริหารทุกท่าน สื่อมวลชน และท่านผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ ผมมีความรู้สึกยินดีและวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้รับเกียรติจากทางประชาชาติธุรกิจให้มากล่าวปาฐกถาในโอกาสงานสำคัญก็คือในเรื่องของ The Power of AI หรือเกมใหม่เปลี่ยนโลก ซึ่งถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทุกเวทีที่มีการพูดคุยหรือมีการหารือเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลแล้ว AI นั้นคือหนึ่งในหัวข้อที่มีคนสนทนาทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็ในโอกาสเดียวกันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ 48 ปีของประชาชาติธุรกิจนะครับ ที่เป็นสื่อที่มีคุณภาพแล้วก็ทำงานเคียงคู่กับเศรษฐกิจของประเทศไทยมาโดยตลอด ผมเองยอมรับนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยผมได้ติดตามมาแล้วก็ใช้ข้อมูลจากประชาชาติเนี่ยได้อภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรหลายครั้ง ก็ได้อาศัยข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยประกอบในการอภิปราย วันนี้ต้องยอมรับว่า AI นั้นเป็นโอกาสและความท้าทาย AI นั้นวันนี้เป็นสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว และที่สำคัญนั้นวันนี้ในชีวิตประจำวันของเราแทบจะทุกๆเรื่องก็ตาม จะมีเรื่องเหล่านี้ประกอบขึ้นตลอดเวลา หากมองย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ผมจำได้ว่าประมาณปี 2539 เนี่ย เมื่อประมาณสัก 20 กว่าปีก่อน ถ้าพวกเรานึกความจำได้นะครับ มันมีการแข่งขันระหว่างคนกับ AI เนี่ย ก็คือนักหมากรุกแชมป์โลกนะครับที่ชื่อแกรี่คาสปารอฟเนี่ยเป็นนักหมากรุกแชมป์โลกของคนรัสเซียเนี่ย แข่งกับเครื่อง Deep Blue ของ IBM วันนั้นมีการแข่งขันรอบแรกเนี่ย คนชนะนะครับ คนชนะด้วย 4-2 หลังจากนั้นมีการ rematch ใหม่อีกครั้งหนึ่งในปี 2540 หรือประมาณ 24 ปีที่ผ่านมา 25 ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าเครื่องจักรชนะ Deep Blue ชนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของเทคโนโลยี ที่มีความสามารถในการประมวลผลทั้งหมด เป็นเรื่องที่เริ่มทำงานได้ดีกว่าสมองของมนุษย์นะครับ นี่ยังไม่รวมถึงยุคที่ Generative AI นะครับ ซึ่งมีการพัฒนาอีกก้าวหนึ่งของ AI ที่สามารถสร้างข้อมูลและเนื้อหาสร้างอะไรต่างๆ ก็ได้ตามที่เราต้องการด้วยคำสั่งเสียง หรือคำสั่งอะไรต่างๆ แล้วแปลงไปเป็นสิ่งต่างๆ ได้มากมาย เพราะนั้นในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ AI นั้นเป็นเครื่องมือที่สำคัญหลายเรื่องให้เศรษฐกิจขยายตัว เป็นเครื่องมือการยกระดับการเรียนรู้ เป็นการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มผลผลิต เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ผมอยากจะพูดว่าเดี๋ยวนี้มันเข้าไปช่วยอะไรบ้าง มีตัวอย่าง 2-3 ตัวอย่างที่ผมอยากกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับ เรื่องแรกก็คือ AI เป็นพันธมิตรคนใหม่ในธุรกิจให้คำปรึกษา วันนี้ AI นี่ช่วยทำให้ธุรกิจสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น วิเคราะห์ข้อมูลที่มีอยู่เป็นจำนวนมากทำให้ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเข้าใจปัญหาของลูกค้า หรือในภาครัฐเองก็มีการบริการพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างที่ 2 AI เป็นผู้ช่วยคนใหม่ในธุรกิจการเงิน เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงสมัยก่อนถ้าเราไปกู้เงินแบงก์กว่าจะพิจารณา กว่าจะดูประวัติการชำระหนี้ย้อนหลัง วันนี้ AI ทำให้หมดว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยมีประวัติการชำระหนี้ และข้อมูลด้านการเงินอื่น ๆ ประกอบอย่างไรทำด้วยระยะเวลาที่ไม่นานแล้วก็สามารถที่ support เรื่องธุรกิจการเงินได้เป็นอย่างดี AI เป็นนวัตกรรมใหม่ในธุรกิจสร้างสรรค์ เทคโนโลยี AI นั้นถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยวันนี้ที่ผมได้กราบเรียนเรื่อง Gen AI ก็คือสามารถใช้คำสั่งใช้ข้อความแปลงเป็นเพลงก็ได้ เป็นหนังก็ได้ เป็นคลิปหรือเป็นรูปภาพอะไรต่างๆ ก็ได้ ตรงกับความต้องการของลูกค้าแล้วก็ก้าวข้ามขีดจำกัด เพราะนั้นในเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมหวังไว้ว่าการสร้างโอกาสจาก AI และการขับเคลื่อนนวัตกรรมทุกภาคส่วน จะเป็นการขับเคลื่อนที่ทำให้ AI ในประเทศของเราเนี่ยได้มีความทวีความสำคัญ และก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากยิ่งขึ้น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมขอใช้โอกาสนี้ ได้กล่าวถึง 5 ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่จำเป็น ในการพัฒนาและการเติบโตของ AI นะครับ เรื่องแรกก็คือยุทธศาสตร์ที่ 1 ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของ AI เมื่อพูดถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็คือเรื่องของ Infrastructure นะครับ ขณะนี้เรื่องของ Data Center เรื่องของ Cloud First Policy ซึ่งรัฐบาลมีนโยบาย เรื่องของการดำเนินการใช้ Cloud ไม่ว่าจะเป็น Cloud กลางภาครัฐ เพื่อขับเคลื่อนเรื่องต่างๆนะครับ รวมทั้งการสร้างระบบนิเวศเพื่อส่งเสริมการลงทุนใน Data Center เรื่องของพลังงานที่มีราคาลดลง เรื่องของ มาตรการด้านภาษีเพื่อส่งเสริมการลงทุน เพราะนั้นเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบนิเวศ ถือว่ายังเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของ AI ยุทธศาสตร์ที่ 2 ก็คือเรื่องของการพัฒนาและส่งเสริมเทคโนโลยี AI เป็นการพัฒนาข้อมูลเปิดรายสาขานะครับ เช่นเรื่องการเกษตร การท่องเที่ยวสุขภาพ การให้บริการการเงิน แล้วก็การบริการภาครัฐ ขณะนี้เราได้มีการส่งเสริมการพัฒนาแอปพลิเคชัน AI ผ่านกองทุนต่างๆ ของกระทรวงดีนะครับ ที่เรามีกองทุนที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนของกสทช.นะครับ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ก็คือการพัฒนากำลังคนด้าน AI ต้องเรียนนะครับว่าวันนี้ คนด้าน AI เราไม่พอ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำเข้ากำลังคน โดยเฉพาะต่างยิ่งถ้ามีคนจากต่างประเทศที่มีความรู้ความสามารถและอยากมาทำงานในประเทศไทย กระทรวงดีโดยสำนักงานเศรษฐกิจดิจิทัลหรือที่เราเรียกว่าดีป้าเนี่ย วันนี้ได้มีโครงการหลายโครงการที่เกิดขึ้นมาเพื่อดึง บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจากต่างประเทศด้วยนโยบายด้วยโครงการ Global Digital Talent Visa ด้วยนโยบาย Long Term Resident Visa หรือแม้กระทั่งเราคุยกับ BOI ในเรื่องของ EEC Visa นะครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสร้างให้บุคคลภายนอกเนี่ยที่อยู่ในและต่างประเทศก็ดีเนี่ย สามารถเรียนรู้ในเรื่อง AI ได้เป็นอย่างดีนะครับ ยุทธศาสตร์ที่ 4 ก็คือเรื่องของการเร่งรัดการใช้งาน AI ผมเองกระทรวงเองได้มีความพยายามในการสนับสนุนส่งเสริมรัฐวิสาหกิจขนาดกลางขนาดเล็กให้ได้สิทธิพิเศษต่างๆ รวมทั้งการส่งเสริมเรื่องมาตรการสินเชื่อนะครับ เพื่อให้วิสาหกิจชุมชนเหล่านั้น หรือวิสาหกิจเหล่านั้นเนี่ยได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ยุทธศาสตร์ที่ 5 ยุทธศาสตร์สุดท้ายนะครับ ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยในการใช้งานของ AI เป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับพี่น้องประชาชนที่ถูกหลอกลวง สร้างความ น่าเชื่อถือและความโปร่งใส ต้องเรียนว่าขณะนี้เอ็ดด้าเองเนี่ยได้มีการจัดตั้งศูนย์ ธรรมาภิบาลของ AI ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบในด้านจริยธรรมของ AI แล้วก็ทำให้ AI Application นั้นมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะนั้นจากยุทธศาสตร์ทั้ง 5 ด้านที่กับผมได้กราบเรียนนะครับ ขณะนี้กระทรวงดีได้มีโครงการที่มีความสำคัญหลายเรื่อง เพื่อดำเนินการให้มีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ ผมขอยกตัวอย่างในบางเรื่องที่กระทรวงได้กำลังดำเนินการทำอยู่นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของโครงการ HealthLink เพื่อเพิ่มศักยภาพให้ประเทศไทย สนับสนุนให้เกิดประโยชน์การใช้ข้อมูล ในการสนับสนุนด้านสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน ในเรื่อง HealthLink นะครับขณะนี้กระทรวงดีเองโดยสำนักงาน Big Data เนี่ยได้ทำงานร่วมกับโรงพยาบาลที่อยู่นอกกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อเชื่อมโยงระบบข้อมูล แล้วก็ใช้ AI เป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่งถือได้ว่าขณะนี้โครงการได้ดำเนินการไปแล้ว เรื่องที่สองก็คือเรื่องของโครงการการพัฒนาโมเดล Thai Large Language Model ก็คือเป็นการพัฒนาโมเดลภาษาไทยขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเพื่อการพัฒนานั้นจะเป็นการพัฒนาให้ภาษาไทยมีขีดความสามารถในการทำงานร่วมกับ AI ในอนาคต เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่องของการโครงการ Strengthening Fraud Detection Ecosystem with Data Lab นะครับ โครงการนี้จะเป็นการออกแบบและพัฒนาระบบแลกเปลี่ยน และเชื่อมโยงข้อมูลของกลุ่มมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับ ที่เคยเปิดบัญชีกับธนาคาร เคยมีบัญชีกับโอเปอเรเตอร์ผู้ใช้โทรศัพท์ เคยไปเปิดบัญชีหมายเลขโทรศัพท์อะไรไว้ต่างๆเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะให้การดำเนินการในการป้องกันและการปราบปรามเรื่องอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยสามารถดำเนินการได้ตามมาตรา 4 นะครับ ที่เราเรียกว่ามาตรการ CFR การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ AI จะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ภาครัฐจะได้ประโยชน์จากการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความรวดเร็วประหยัดเวลา ภาคเอกชน ผมคิดว่าจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่สตาร์ทอัพ ถ้าสามารถนะครับใช้ประโยชน์อย่าง AI แล้วก็สามารถก้าวเข้าสู่ความเป็น New S Curve ได้ สามารถเติบโตขึ้นเป็นยูนิคอร์นได้ในอนาคต ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ผมคิดว่า AI จะช่วยทำให้งานตรงนี้สำเร็จขึ้นมาได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ขณะนี้สิ่งที่กระทรวงจะต้องคำนึงถึง ก็คือเรื่องของการ สนับสนุนและส่งเสริมเรื่องของ AI นะครับ จะทำยังไงที่เราจะรักษาความสมดุลระหว่างการส่งเสริมเรื่อง AI กับการกำกับดูแล ให้มีความเหมาะสมกันนะครับ ในเรื่องนี้ว่าจะต้องให้ AI พัฒนาได้ แต่อย่างไรก็ตามจะต้องไม่มีการกำกับดูแลที่มีความเข้มงวดมากเกินไปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงกำลังดำเนินการอยู่ และทางกระทรวงก็ยอมรับว่า AI นั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วในโลกปัจจุบัน สุดท้ายนะครับ ผมเรียนว่าแม้ว่า AI จะพัฒนาอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตาม ผมยังเชื่อว่านะครับ ความสามารถของมนุษย์เนี่ยปัญญาของมนุษย์หรือสมองของมนุษย์นะครับ มีความสลับซับซ้อนกว่า มนุษย์มีการตัดสินใจภายใต้เหตุผลและอารมณ์ต่างๆ มนุษย์มีมิติในการแสดงออกด้านความคิดมากมายหลายกว่า มากมายยิ่งกว่าเครื่องจักร ผมเชื่อว่านะครับ ผมเชื่อว่าสินค้าที่ผลิตโดยคนเนี่ยหรือที่เราเรียกว่า handmade นะครับ โดยฝีมือของมนุษย์เนี่ยผมว่ามีคุณค่ามีราคามากกว่าสินค้าที่ผลิตโดยโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานต่างๆ ที่ใช้ AI เป็นเครื่องมือในการผลิต ผมว่าสินค้าเหล่านั้นมีค่ามากกว่า ภาพที่สร้างขึ้นมาโดยคำสั่งของ AI นะครับ ผมว่าราคาก็ไม่สามารถสู้กับภาพที่ศิลปินระดับโลกที่เขียนไว้ในอดีต AI อาจจะสร้างภาพได้ตรงกับความต้องการของมนุษย์ที่ใช้ Data สั่งเข้าไป แต่คงไม่แพงเท่ากับภาพของวินเซนต์แวนโกะสมมตินะที่เขียนมาด้วยชีวิตจริงที่เขียนมานะครับ AI คงไม่สามารถที่จะทำสร้างเพลงได้แบบตรงกับความต้องการของมนุษย์เหมือนกับที่มนุษย์แต่งเองนะครับ เพราะมนุษย์แต่งเองนั้นเกิดจากอารมณ์ความรักและเหตุผลอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าสุดท้ายนะครับ ผมเรียนว่า AI เป็นโอกาส และเป็นความท้าทายในหลายเรื่องนะครับ แปลความโดยรวมก็ AI มีประโยชน์ในการขับเคลื่อนทั้งภาคสังคม ภาคเศรษฐกิจและภาคอื่น แต่ AI ก็ยังไม่ใช่คำตอบในทุกๆเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ ผมจึงหวังไว้ว่าเวทีประชาชาติธุรกิจในวันนี้นะครับ จะเป็นเวทีที่ทุกท่านได้รับประโยชน์และมีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของความคิด แล้วก็นำไปสู่การพัฒนา AI ของประเทศเราในอนาคตต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ